โนโกนากาลาวและลืน
Facebook UNESCO หรือองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้นำภาพโนราซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาวไทยขึ้นปกเพจเฟซบุ๊กในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมข้อความ We are living heritage ซึ่งหมายความว่าพวกเราคือมรดกที่มีชีวิต ครับและหลังจากที่ชาวโลก ชาวไทยรวมถึงชาวเขมรได้เห็นโพสต์ดังกล่าวนี้ขององค์การยูเนสโก พวกเขาต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมไว้มากมายเลยนะครับ แต่มีบางประเทศนั่นคือเขมรที่คอยจะมาแซะไทยอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันว่า ชาวโลก ชาวไทยรวมถึงชาวเขมรบางส่วน เขาจะมีความคิดเห็นเช่นไร รับชมไปพร้อมๆกันกับ ES-NEWS กันได้เลยครับ ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นท่านแรกนะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า ว้าว โนราคือมรดกที่มีชีวิต คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่คือวัฒนธรรมที่แท้จริงของประเทศไทย ฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า ฉันรักโนราประเทศไทย วัฒนธรรมที่น่าทึ่งมาก ขอบคุณยูเนสโกที่เลือกภาพปกนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ จะเป็นชาวเขมรเขาได้เข้ามาแซะประเทศไทยว่าไทยแลนด์เท่ากับก๊อปปี้แลนด์กัมพูชาเท่ากับต้นตำรับ ความคิดเห็นต่อมาครับ สมบัติทางวัฒนธรรมไทยอยู่ในสายเลือดไทยไม่ได้อยู่ในกำแพง เม้นถัดมาครับ โนราละครลำภาคใต้ ขอบคุณยูเนสโกสำหรับภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่ารักเมืองไทย ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งรอยยิ้ม ด้วยอาณาจักรทวาราวดีศรีอยุธยา เมืองแห่งวัฒนธรรมและประเพณี สืบสานมานานเกิน 1,000 ปี ณ ที่นี่ศรีอโยธยา ทวาราวดีศรีอยุธยา ความคิดเห็นถัดมาครับ นี่คือวัฒนธรรมที่สวยงามสำหรับทุกคน แต่ความคิดเห็นถัดมาจะเป็นชาวเขมรนะครับ เขาได้เข้ามาแซะประเทศไทยต่ออีกว่า สิ่งนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชา แล้วความคิดเห็นชาวไทยท่านนี้ก็เข้ามาแซะชาวเขมรว่า บางประเทศแอบหาตามกำแพงอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นถัดมาครับ งดงามกว่าวัฒนธรรมเขมร ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า สวยงามมาก ลำมโนรา มรดกไทย มรดกโลก ส่วนความคิดเห็นถัดมาได้เข้ามาแซะชาวกัมพูชาว่า รอให้ชาวกัมพูชาแกะสลักวัฒนธรรมนี้บนกำแพงก่อนใช่ไหม คอมเมนต์ถัดมาครับ น่าทึ่งมากประเทศไทย แต่ทำไมเพื่อนบ้านร้องไห้ ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า รักประเทศไทย ส่วนมุมมองต่อมาครับ คนนี้เขาได้กล่าวว่า อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ไทยแลนด์ มุมมองต่อมาครับ มโนราคือความภาคภูมิใจของคนไทย เยี่ยม แต่ความคิดเห็นถัดมาครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวเขมรเช่นเคย เขาได้เข้ามาแซะประเทศไทยต่ออีกว่า ไม่เขมรคือดีที่สุด คอมเมนต์ถัดมาครับ โนราจากประเทศไทย สวยและน่าทึ่งมาก ฉันรักมัน เม้นต์ถัดมาครับ Amazing Thailand สุดยอด ขอบคุณทางการไทยและ UNESCO ที่เล็งเห็นคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรม ขอบคุณมากๆค่ะ ภูมิใจมากที่องค์กรดีๆอย่าง UNESCO ได้เห็นความงดงามของไทยอีกแห่งที่สืบทอดมายาวนานให้อยู่บนโลกนี้นานๆค่ะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันรัก UNESCO จากประเทศไทย มุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ภาพปกนี้ซึ้งกินใจค่ะ สวยมากๆ ให้ภาพเล่าเรื่องค่ะ ความคิดเห็นถัดมาครับ นี่คือวัฒนธรรมจริงๆของไทยและอยู่ทางใต้ของประเทศ มุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ขอบคุณ UNESCO มโนราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงทางภาคใต้ของประเทศไทย ขอบคุณอีกครั้ง ฉันมาจากประเทศไทย ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า โนราจากไทยคือวัฒนธรรมที่งดงาม แต่ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขาได้เข้ามาแทรกเขมรว่า ปังค่ะ ว่าแต่มีใครแท็กเพื่อนบ้านหรือยัง จากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวไทยเข้ามาตอบกลับว่า น่าจะกำลังรีบต่อกำแพงอยู่ เลยยังไม่ว่างเคลมค่ะ เช่นเดียวกับชาวไทยท่านนี้ได้เข้ามาตอบกลับว่า ไม่ต้องแท็กค่ะ จมูกดีกว่าไอ้ดุกดิกที่บ้านอีก ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า เขมรไม่ถูกใจสิ่งนี้ ค้อนพร้อมสิ่ว พร้อมแกะสลักกำแพง เช่นเดียวกับท่านนี้ได้เข้ามาแซะชาวกัมพูชาต่ออีกว่า ขอไปแกะสลักที่กำแพงนครวัดแป๊บ มุมมองต่อมาครับ สิ่งมีชีวิตบางชนิดกำลังมองหาต้นกำเนิดจากผนัง คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า กัมพูชาบอกว่าเป็นของเขาอีกแล้ว UNESCO คงโง่ที่จะเชื่อและรับรองกัมพูชา โปรดถอนการรับรองที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาทั้งหมด ความคิดเห็นถัดมาจะเป็นชาวลาวเขาได้กล่าวว่า ฉันมาจากลาว แต่ฉันรักประเทศไทยมาก ฉันอยู่ประเทศไทยมา 10 ปี เหมือนบ้านหลังที่สองของฉัน คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า โนรา วัฒนธรรมปักใต้ของเราภูมิใจในคนไทยและเกิดในแผ่นดินไทย ความคิดเห็นถัดมาครับ มันคือความภาคภูมิใจของเรา มโนรายายแขม ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า ระวังโนราทางใต้โดนประเทศเพื่อนบ้านตะวันออกเคลมนะ ส่วนความคิดเห็นถัดมาได้มาแซะชาวกัมพูชาต่ออีกว่าเพื่อนบ้านเราเห็นยัง จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบว่า คงเห็นก่อนเราคนไทยมั้งค่ะ เพราะเขาคงมีหน่วยงานที่ชื่อว่าจะเคลมทุกอย่างของไทย พร้อมปฏิบัติการอยู่ 24 ชั่วโมงทุกวัน เช่นเดียวกับชาวไทยท่านนี้ได้เข้ามาตอบกลับว่า มั่นใจว่าไม่สามารถเลียนแบบและเคลมมโนราได้ เช่นเดียวกับชาวไทยท่านนี้ครับ เขาได้เข้ามาตอบกลับว่า เราจะเคลมตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน มุมมองต่อมาครับ อาทิตย์หน้าจะเห็นเขมรออกมาเคลมว่าโนราคือของประเทศเขาเพราะสลักบนกำแพงเสร็จแล้ว มุมมองถัดมาได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีที่โนราบ้านเราขึ้นปกยูเนสโก คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่คือวัฒนธรรมที่แท้จริงของประเทศไทย ฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ สมบัติทางวัฒนธรรมไทยอยู่ในสายเลือด ไม่ได้อยู่บนกำแพง ความคิดเห็นถัดมาจะเป็นท่านสุดท้ายนะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า โนราจากไทยคือวัฒนธรรมที่งดงาม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวโลกที่มีต่อองค์การยูเนสโกขึ้นปกมโนราไทยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ